No, no, no. thank mm -hmm. you ที่สามเออตามแม่พดพิดอ่าเป็นกัเป็นจะพาพต่อจะา Thank you.

ខ្លើម្រូវត់ទៅក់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 ទៅក់ក់ថែត់ថ្លា เดียงเบี้ยวะมาเร็งขับปลาลยอัดกินไปอยู่นี่